ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตง่ายๆ สไตล์ครูมุก แล้ววันนี้ก็ welcome to Learn English with พี่ไม้นะคะ วันนี้พี่ไม้ก็จะพาทุกคนมาทำข้อสอบบทสนทนาในข้อที่เท่าไหร่เอ่ย ข้อที่ เจ็ด และข้อที่ แปด นั่นเองนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการไม่เสียเวลานะคะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันเลย ข้อที่ เจ็ด เขาบอกว่ายังไงเอ่ย Mother sees blood on your finger. Blood นะคะ ไม่ใช่ blood นะ โอเค Mother sees blood on your finger. แม่ของคุณนะคะ เห็นเลือดนะคะที่นิ้วของคุณ She asks what happened. หลอนก็เลยอ่าคุณแม่เนี่ยก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะลูกนะคะ You say, "Oh, it's not serious." จุดจุดจุดคุณก็เลยบอกว่าอ๋อมัน มันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าจริงจังเลยแม่ มัน มันเป็นเรื่องที่เล็กนะคะ แล้วคุณก็จะพูดว่าอย่างไรต่อนะคะ โอเค มาดู choice กันเลย ข้อที่หนึ่ง I'm about to faint. I'm about to faint นะคะ ก็คือแม่ฉันเจ็บนะคะแม่หนูเจ็บนะคะ ข้อที่สอง The knife hurt me. คุณแม่คะ แบบว่ามีดมันทำร้ายหนูอะค่ะคุณแม่ ข้อที่สามนะ My finger is painful. อีแม่ นิ้วของข้อยอะเจ็บนะคะ ข้อที่สี่ I just cut my myself. I just cut myself. แม่ มันเป็นเรื่องแบบว่าเล็กน้อยค่ะคุณแม่ แบบว่าฉันทำมาด้วยตัวเองนี่แหละ แบบว่าก็เล็กน้อยนะคะ ข้อที่ห้า Will I die, Mom? อีแม่ข้อยสิตายบ่อีแม่ข้อยสิตายบ่นะคะ โอเค เลือกอะไรเอ่ย ข้อที่ถูกต้องนะคะก็คือ ข้อ ห้า ที่ไหนล่ะคะ โอ้โห มีดบาดเฉยๆนะคะ เลือดนิดเดียวบอกอีแม่ข้อยสิตายบอนะคะ โอเค ข้อที่ สี่ นะคะ เก่งมาก ข้อที่ สี่ I just cut myself. แบบว่าอ๋อคุณแม่คะ มันเป็นเรื่องแบบเล็กน้อยค่ะ อีฉันเป็นคนทำอีฉันเองนะคะ มันเป็นเรื่องเล็กน้อย ข้อที่ แปด นะคะ มาดูกัน A father is teaching his son. ใคร ใครกับใครคุยกันเอ่ย A father ก็คือพ่อใช่ไหมคะกำลังสอน his son ก็คือลูกชายของเขาอยู่ว่ายังไง That he must work hard and make sacrifice to be successful. อืม เขาบอกว่ายังไงเอ่ย เจ้าจะต้องเฮ็ดงานหนักนะคะ แล้วก็มีความเสียสละนั่นเอง ถึงจะประสบความสำเร็จนะจ๊ะพ่อบอกว่าเจ้าก็ต้องเฮ็ดงานให้มันหนัก แล้วก็จะต้องมีความเสียสละด้วยลูก จึงสิประสบความสำเร็จนะคะโอเค he sum up his lecture by saying เขาเนี่ยเขา he ในที่นี้ก็คือ a father ใช่ไหมคะ พ่อเนี่ยจะบอกลูกชายเป็น idiom ก็คือประโยคว่าอย่างไร เป็น idiom คือสำนวนนะคะ สำนวนว่าอย่างไร ข้อที่หนึ่ง All work and no play make Jack a dull boy. การทำงานหนักแล้วก็การเล่นเนี่ยทำให้แจ็คแบบว่า โอ้โห เหนื่อยนะคะ ข้อที่สอง Time and tide wait for no man. Time ก็คือเวลา ส่วน tide ก็คือวารี วารีไม่ใช่ชื่อคนนะคะ วารีเนี่ยคือสายน้ำนั่นเอง เวลาและวารี ไม่เคยถ่าไผ ไม่เคยคอยใครนั่นเองนะจ๊ะ ข้อที่สาม Take time to smell the flowers. Take time to smell the flowers. จะอารมณ์แบบว่าทำแล้วก็รอให้ออกดอกออกผลในอนาคตนั่นเองนะคะ ก็คือเราก็แปลจากตัวนี้แหละนะคะ ก็คือจะได้ดมกลิ่นดอกไม้ที่กำลังเบ่งบานในอนาคตนั่นเอง ข้อที่สี่ Curiosity killed the cat. ไม่ใช่ความคำนี้นะคะจะแปลว่า ความสงสัยนั่นเอง ความสงสัยไม่ได้ฆ่าแมวนะคะทุกคน ความสงสัยไม่ได้ฆ่าแมวนะคะ ก็คืออ่า idiom นี้นะคะก็จะแปลว่า ความสงสัยของเราอ่ะ ความอยากรู้อยากเห็นของเรานะคะ ก็สามารถที่จะมาย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราได้เองนะคะ ข้อที่ ห้า No pain no gain ก็คือไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ นั่นเองนะคะ ก็จะต้องลงมือทำ เพราะว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ นั่นแหละนะคะ โอเค คำตอบคือข้อไหนเอ่ย ข้อไหนดี ไม่ใช่ความอยากรู้อยากเห็นฆ่าแมวนะคะ โอเค คำตอบก็คือข้อที่ ห้า No pain no gain นั่นเองนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ใหม่ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน See you guys.